เปิดว้าวธุรกิจสุดว้าวโดยธนาคารออมสินวันนี้คุณผู้ชมครับ จะพาไปพบกับมะม่วงหิมพานต์เผาโบราณนะฮะเรียกว่ามีกรรมวิธีเนี่ยยาวนานเก่าแก่กว่า 100 ปีเลยทีเดียวรับรองว่ารสชาติเนี่ยไม่เหมือนกับที่เราเคยทานในท้องตลาดอย่างแน่นอนนะฮะและเขาสร้างยอดขายกว่า 6-7 หลักต่อเดือนเลยทีเดียวครับ ไฟมันร้อนไฟมันร้อนไฟมันอันตรายโอ้โหแต่ว่าอันนี้ไม่อันตรายอันนี้อร่อย
อร่อยครับใช่ครับใช่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่ไหมครับโอ้ <laughs> พี่เต้สวัสดีครับ นี่คุณผู้ชมมาขอแนะนำให้รู้จักพี่เต้นะฮะกับมะม่วงหิมพานต์เผาแม่เฒ่าเอียดนั่นเองนะฮะโอ้โหนี่คือยังไงครับอันนี้คืออะไรครับทำไมเราต้องมีไฟเยอะขนาดนี้ฮะ
มันเป็นกรรมวิธีของแม่เฒ่าเอียดที่เป็น traditional process มีมายาวนานกว่า100 ปีแล้ว
ต้องบอกว่าว้าวมากจริงๆโอ้จำได้ว่ามีหลายว้าวด้วยนะ
กรรมวิธีการเผาจะทำให้คงความหอม fruity ธรรมชาติของเม็ดถั่วมากที่สุดอร่อยที่สุดนี่คือกรรมวิธีกับดั้งเดิมสมัยโบราณเลยเม็ดที่เผาแล้วเป็นสีดำๆ
ทำไมอยู่ๆแบบว่าคั่วไปคั่วมาแล้วไฟมันติดกระทะขนาดนั้นนะ
เพราะว่าในตัวเม็ดมันเองมันมีน้ำมันอยู่พอมันมีน้ำมันมันโดนความร้อนพอมันโดนความร้อนเม็ดมันเริ่มแตกน้ำมันก็ออกมาจากเม็ด น้ำมันก็ไปโดนไฟแล้วมันก็เลยลุกสู้อันตรายเหมือนกันต้อง safety วิธีการเผาว้าวที่2ก็คือเราเป็นผู้นำเทรนในการสร้างกรรมวิธีการเผาแบบโบราณว้าวที่3เนี่ยมันเป็น traditional process ที่มันเป็นรุ่นต่อรุ่นเรามา keep character keep กรรมวิธีการเผาแบบเดิมให้มาอยู่ถึงรุ่นหลานแล้วก็ให้ทุกคนได้รับประทานอย่างอร่อยกัน
พอหลังจากนี้แล้วไงต่อนะฮะเราไปกระเทาะเปลือก
ใช่ครับเดี๋ยวเรากระเทาะเลยพร้อมกันกินสดๆเลย
กระเทาะเลย จัดเลยฮะ
โอเคครับ
มันมีกลิ่นแบบ ลมควันอะแต่ว่ามีความนุ่มของเนื้อเขาอยู่แล้วทานกับอะไรก็อร่อย
ถูกต้องครับ
กรรมวิธีแบบนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงฮะ
เราต้องเล่าตั้งแต่ประวัติของแม่เฒ่าเอียดเลยดีกว่าเนาะ
ครับ
เราต้องถามกันว่าแม่เฒ่าเอียดคือใครแม่เฒ่าเอียดก็คือคุณยายนะแม่ของแม่แล้วก็ปัจจุบันเนี่ย80 ปีแล้วแล้วก็เขาอะสืบทอดกรรมวิธีการเผาแบบดั้งเดิมมาจากแม่ของแม่เขาอีกทีเรากินแล้วรู้สึกว่ามันอร่อยมันมีกลิ่นหอมกลิ่นมันเราก็เลยมองว่าเอองั้นเราเอาตัวนี้แหละตัวแม่เฒ่าเอียดนั่นแหละมาเป็นแบรนด์แล้วเอากรรมวิธีของแม่เฒ่าเอียดอะมาทำและ process ให้ถูกลักษณะสะอาดปลอดภัยครับเราพยายามทำให้พรีเมียมครับให้ทุกคนกินแล้วรู้สึกว้าว
และตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของแม่เฒ่าเอียดมีอะไรบ้างครับ
อันแรกที่เราโตมาคือตัว original ที่เป็นเผาดั้งเดิมตัวมีเปลือกจะเป็นของตัวนี้มีแบบกระปุกแล้วเป็นตัวซองเนยมะม่วงหิมพานต์เผาช็อกโกแลตเช่นกันสำหรับสายที่ชอบทำคุกกี้หรือเบเกอรี่แล้วก็ทำเป็นแป้งมะม่วงหิมพานต์เอาไปผสมเป็นส่วนผสมในการทำเบเกอรี่ได้เลยของเราโปรตีนสูงเป็นไฮไลท์กำลังจะออกเร็วๆนี้คือนมมะม่วงหิมพานต์
ครับ ตัวนี้ ครับ โอ้เยี่ยมเลยฮะแล้วพูดถึงรสชาติล่ะครับ
จะบอกว่าอร่อยกว่าด้วยนะ
ดู เป็นยังไงฮะกระแสตอบรับจากคนที่ได้ลองชิมลองทานไปแล้ว
ลูกค้าติดใจแล้วกลับมาซื้อซ้ำ
ครับกี่ปีแล้วฮะตั้งแต่วันแรกที่เราเข้ามาทำจนถึงวันนี้เลยที่เราคุยกันอยู่ตอนนี้
5 ปีแต่เราอะเกิด โชคร้ายเนาะเพราะเราทำโรงงานเสร็จอะตอนนั้นโควิดพอดีวันนั้นน่ะเราเริ่มเอาสินค้าเข้าห้าง แล้วปรากฏว่าโควิดมาปิดทั้งประเทศเราโดนตีสินค้ากลับคืนมาเป็นแสนแม่เท่าเอียดเกือบจะอยู่ไม่ได้แต่เพิ่นว่าเราอะค่อนข้างที่ถนัดทางด้านออนไลน์นะเราก็มีการปรับตัวอย่างรวดเร็วก็คือก็ปรับตัวขายออนไลน์วันนั้นทำให้เราได้ออนไลน์เป็นถึง7หลักจากยอดขายที่เราโดนตีคืนมาเป็นแสน
โอ้โหเป็นจุดเปลี่ยนเหมือนกันนะฮะในโชคร้ายก็เป็นโชคดีของเราและในภายภาคหน้าครับเราวางแผนธุรกิจของเราไว้ยังไงบ้างครับ
ใช่ใช่ เราอยากเป็นแบรนด์โอท็อปบ้านๆที่สามารถส่งออกไปอย่างต่างประเทศได้ โตได้100 ล้านไปอย่างต่างประเทศและให้ต่างประเทศได้รู้จักแบรนด์แม่เฒ่าเอียดที่เป็นสินค้าของเกษตรกรไทยแล้วก็พืชผลจากประเทศไทยครับผม
ผมว่าเป็นไปได้อย่างแน่นอนนะฮะด้วย story ที่แข็งแรงด้วยกรรมวิธีต่างๆนี้แล้วก็ด้วยรสชาติตัวของเขาเองเขาขายตัวของเขาเอง
ครับ ครับ
นะฮะวันหนึ่งไปถึงแน่นอน
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
ผมมั่นใจ <laughs> นะฮะต้องบอกว่าพี่เต้เนี่ยได้เข้าร่วมโครงการกับสมาพันธ์ SME ไทยใช่ไหมครับผมได้มีโอกาสนำสินค้าของเราเนี่ยไปวางจำหน่ายที่ท็อปท้องถิ่นกับธนาคารออมสินด้วยเป็นยังไงบ้างครับประสบการณ์ตรงนี้
ครับ ใช่ครับ ต้องกราบขอบคุณนะฮะทั้ง3 partner นะฮะถ้าไม่ได้สมาพันธ์เนาะ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ออมสินเนาะแล้วก็ไม่ได้เอกชนอย่างท็อปเนาะมา
ครับ
จับมือกันนะเราก็ไม่มีโอกาสอย่างนี้หรอกทั้งท็อปท้องถิ่นอีกที่ให้โอกาสเราที่เอาสินค้าไปวางโชว์แถมธนาคารก็มีดอกเบี้ยถูกอีกต่างหาก
ครับผม
ทุกอย่างมันครบเซตหมดทุกอย่างเลยครับต้องขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสในครั้งนี้ทำให้แม่เฒ่าเอียดฮะเป็นที่รู้จักมากขึ้นมันไม่ใช่แค่ขายออนไลน์อย่างเดียวละ
ครับผม
ทั้งออนไลน์ออฟไลน์มันไปได้มากขึ้นกว่าเดิมอีกอะไรประมาณนี้ครับ
คุณผู้ชมดูอยู่โอ้โหเห็นกรรมวิธีต่างๆอะไรเนี่ยกว่าจะออกมาได้กินอย่างนี้เนี่ยจะสามารถติดตามแล้วก็หาซื้อได้ที่ไหนบ้างเปิดวาร์ปให้คุณผู้ชมหน่อย
ครับ ครับ ง่ายๆเนาะถ้าจำไม่ได้ search คำว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์เผาโบราณแม่เฒ่าเอียดจะเจอทุกแพลตฟอร์มนะครับ Shopee Lazada TikTok เว็บไซต์ e-commerce ในส่วนของออฟไลน์ก็จะมีตามห้างเช่น Golden Page นะครับท็อปท้องถิ่นนะครับ Lemon Farm กูเม่สยามพารากอน เอ็มพอเทียใบเมี่ยงนะครับ แล้วก็เบทาโกเดลี่ครับประมาณนี้ก่อนละกันครับ
นี่ถ้าพูดถึงเรื่องทำธุรกิจคุณผู้ชมมาสุดท้ายเลย
ครับ
คุณผู้ชมดูอยู่อยากทำธุรกิจแนะนำอะไรสั้นๆให้คุณผู้ชมหน่อย
สิ่งที่แม่เฒ่าเอียดโตได้ทุกวันนี้คือคุณภาพ คุณภาพของสินค้าเป็นสิ่งสำคัญ คุณต้องรักษาคุณภาพของ Product ให้คุณให้ยาวนานมากที่สุด
แน่นอนนะฮะธุรกิจเนี่ยต้องบอกเลยนะฮะว่ามีหลายมิติมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษามาตรฐานแบบนี้นะฮะหรือว่าแผนธุรกิจการวางแผนในอนาคต
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
การต่อยอดต่างๆนะฮะที่สำคัญเรื่องที่สุดเลยคุณผู้ชมฮะนั่นคือเรื่องของเงินทุนด้วย
ใช่ครับ ถูกต้อง
โอ้โหเงินทุนนี้เรียกว่าหลายคนติดเรื่องนี้นะอยากจะทำธุรกิจแล้วก็ไม่มีเงินทุนเนาะ
ใช่ ใช่
นะครับผมแต่ว่าปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปนะฮะถ้าติดต่อกับธนาคารออมสินนะครับสามารถติดต่อขอคำปรึกษาเกี่ยวกับสินเชื่อเพื่อการลงทุนนะฮะแล้วก็สินเชื่อ
ใช่ครับ
SME ได้นะครับที่ธนาคารออมสินทุกๆสาขาเลยนะครับหรือว่าเข้าไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะแล้วก็สอบถามข้อมูลต่างๆได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับและวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เต้มากๆนะฮะที่มาแบ่งปันดีๆสิ่งดีๆให้เราในวันนี้นะครับ
ใช่ครับ
สำหรับ EP ต่อไปคุณผู้ชมครับกับเปิดวาร์ปธุรกิจสุดว้าวโดยธนาคารออมสินนะฮะจะพาไปเจอธุรกิจไหนพาไปที่ใด และจะว้าวขนาดไหนติดตามให้ดีนะฮะสำหรับวันนี้ไทยพี่เต้และธนาคารออมสินขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ